โอ้เรียนแถวหลังอาจารย์ฤทธิชัยเป็นแถว โอ้เป็นงูหางยาวแล้ว
โอ้ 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 โอ้เออ
เขาลาดตรงไหน
หัว
นะครับ เป็นไงครับ ผมมือครับ ครับน้ำปกติดับแก๊สไม่ได้ ครับเพราะ มันแก๊สมันเบากว่าน้ำนะครับมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำแต่ที่มันดับเพราะ ครั้งแรกนะครับครั้งแรก แก๊สเปิดเบา นะครับ เทน้ำลงไป ครับมันจะผ่านลงไป ครั้งที่สอง ความรุนแรงของแก๊สเพิ่มขึ้น น้ำจะไปเป็นฝอย ครับมันจะไปดึงความร้อนในแก๊สออกไฟเลยดับ นะครับถ้าสมมติว่ามีน้ำหนึ่งแก้วแก๊สมันเปิดเบาทำไงครับ มันเร่งอย่างปี๊ดเนี่ยครับ เร่งไม่อยู่ ครับ
อันนี้จะดับเพลิง
แก๊สตัวนี้ระเบิดไหม ระเบิดไหมครับ ลองดู
อ๋อ อ๋อ อุทิศอ่ะ
ใครสูบบุหรี่มั้ง
โอ้โห นี่ก็
ระเบิดไหม ถ้าตกสูงๆระเบิดเหรอ
ระเบิด
ระเบิดกับ ครับประมาณตึกสามชั้นห้าชั้นหรือตกจากฮอนะครับเราทดลองมาแล้ว ครับ ตกจากรถ มันแล้วแต่อายุการใช้งานของถังถ้าถังชำรุดนะครับ ถังหมดประสิทธิภาพถังตัวนี้นะครับห้าปีส่งไปเทสหนึ่งครั้ง นะครับแต่คนไทยทำไงครับ ยังไม่ อัดไปเลย ห้าปีส่งไปเทสหนึ่งครั้ง แล้วต่อไปใช้ ถังดับเพลิงเคมี ครับ
จะเผาไหน สาระเลยครับ หลังไหน
บัตรเข้าดับเลยเนี่ย
ปิดปุ่นอะ
ง่ายครับ
อืม
อ้าวตัวแทน คน สองคน สองคนก็ได้ครับ โอ้
เออ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ตัวนี้
ดึงล้อไปเลยครับ เอาอย่าเน้นหนังอะไร ดึงยังไงอ่ะ
พร้อม เดี๋ยวครับข้อควรระวังเวลาเข้าไปดับไฟนะครับเวลาเข้าไปดับไฟเข้ามุมสี่สิบห้าองศา
น้ำมันอะไร
ลัดกองไฟและเชื้อเพลิง
น้ำมัน
อันนี้น้ำมันอะไรคะเบนซินเหรอ
เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่า
นี่น่าถ้าใช้น้ำมันก็
เชื้อเพลิงนะครับห้ามเดินลัดเลยนะครับ
ไม่ใช่เบนซินเป็นลาดใส่
ถังมดกับเอาถังใหม่กับทุกปี
อีกสองนิมนต์
เอาปีสองนิมนต์
เอานี่มอนนี่มอน
ผมอบรมชุดนะครับ
ไปไปลองจะได้อยู่วัดทำเป็น
เอาอาจารย์สักสองคนแล้ว
ดึงยังไง
ดึงสาระก่อนครับ
ดึงยังไง
พร้อม
ดึงดึงสลัด
เออสองคนนี้ใจเย็นด้วย
ปิดวาล์ว
ปิดวาล์วเออ
พี่ ฉีดที่ฐานของเพลิง
ฉีดที่ฐาน
นี่หลวงพี่เล่นเปลวมันเลย ครับคนนี้ประชิดครับ เล่นที่ฐานของเพลิงนะครับเปลวเพลิงไม่ต้องไปสนใจ เปลวเพลิงไม่ต้องไปสนใจ สองลูก
เออนั่นนะองนั่นนะ
บนเหลืออาจารย์เอาเลยอาจารย์
เหลือนิมนต์นิมนต์นิมนต์เออมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยถ่ายให้
ยังไงมันฉีดยังไง
เออไป จะได้ฉีดเป็นอยู่วัดอ่ะ
มันต้องดึงยังไง
ฉีดที่ฐาน
วัดกำปลายได้นะ
ฉีดที่ฐาน
เดี๋ยวลองบีพลวัต
ฐานฐาน
คอยคอยเพื่อน รถ
รถสายรถละ
สาม ยกขึ้น มันยกขึ้นมากำแรง สาม สลักมีแต่สาวอะมันเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ดึง หนึ่งดึงสลักสองปลดปลายสายสามกดคันบีดสี่สายปลายสาย สายกับซอยนี่เหมือนกันเนาะ
ซอยใครๆนะ
สายกับซอย สายนี่เป็นใจกับของยาว กับซอยนี่
อาจารย์กับซอยเนาะ
สมบัติครับเราดูดีๆถ้าไว้นะฮะถ้าถังตัวนี้อยู่ที่วัดนะครับถ้าถังตัวนี้อยู่ที่วัด ระวังแมงอย่างอยู่นี่นี่ แมงครับ แมงใบ มันจะมาแปลงทางอยู่นี่ หรือ ผมพูดเลย นะครับหาอย่างมาอุด หาหาอย่างมาอุด หาอย่างมาอุดไว้ พ่อแม่อย่าไปแปลงหาง หนึ่งใบ นะครับ หนึ่งใบแล้วก็ เมื่อกี้ครูบาสบอกนะครับ เวลาหนีออกจากตัวตึกให้ใช้ถุง ครอบหัวนะครับจะมีอากาศให้เราหายใจได้กี่นาที ห้านาที วิ่งผ่ากลุ่มควันหรือคานออกไปบันไดหนีไฟครับถ้าใช้ถุง ให้ดูถุงด้วย
ดำ
โอ้ถุงขยะ เสา ครับดูถุงด้วยเอาถุงใสๆแล้วก็นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ถ้ามีอุณหภูมิที่สูงนะครับให้หาผ้าห่มชุบน้ำคลุมตัวเองนะครับแล้วออกจากที่เกิดเหตุแล้วก็ดูผ้าห่มด้วย เล่นผ้าห่มโตโตนะไป ดูผ้าห่มด้วยนะครับเอาผ้าห่มที่มันพอประมาณผ้าห่มโตโตได้ปะ เนี่ยตายนะ ครับดูผ้าห่มด้วยครับ จากการฝึกวันนี้ ท่านใดมีอะไรสงสัยมั่งยกมือ
ผ่านหรือเปล่าครับ
ถามเลยครับ
ยังไม่ระเบิดเลยครับ
นะครับ
ก็จะทำมันระเบิด
อ๋อเนี่ยครับ ถังตัวนั้นระเบิดครับถ้ามันไม่มีที่ออกสมมติเกิดเหตุเพลิงไหม้ถ้าถังมันนอนนะครับข้างในเป็นน้ำ นะครับเหมือนไฟแช็ก นะครับมันไม่มีที่ออกมันก็จะออกตามส่วนโค้งของถัง นะครับ ถ้าอัดแรงดันเข้าไปนะครับมันจะมีมันจะเป็นน้ำเหมือนไฟแช็ก นะครับแต่ถ้าถังมันตั้ง ไม่ระเบิดแน่นอนครับสมมุติ วาล์วตัวนั้นมันเสียนะครับ หรือถ้าถังมันตั้งถังไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ปุ๊บมันจะโบออกข้างหลัง เราก็ยกออก จากห้องครัว นะครับเราไปไว้ด้านนอก อ่า มีอะไรอีกไหมครับ
สารเคมีมาข้างในนี่มีมีจำนวน กี่กิโล
เขาใช้ช่างครับสิบห้ากิโล
แล้วตอนดับ
นะฮะ เอาถังมาให้ครับทุกปี
ทางใหม่ไม่มี
ครับ การดับเพลิงที่ดีที่สุดเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้เขาบอกไว้แล้วว่าใช้ดับเพลิงขั้นต้น นะครับแต่ไฟไหม้วิหารบึ้งบึ้งเนี่ยมา ดับ
แล้วเวลา
ดับเพลิงขั้นต้นคือเพลิงที่ กำลังเกิดนะครับยังไม่รุนแรง
สกัดเพลิง
มีอะไรอีกครับ
แล้ววิธีการใส่สารเคมี เพิ่ม
เพิ่มนะครับ
มันหมดแล้วอย่างเงี้ย
เอาไปที่ร้านครับ
ร้านใส่
ครับ
ไปใส่
มันวิธีการการอัดใหม่มัน
ร้านไหน
ถ้าทำผิดวิธีมันจะอันตรายครับไหนครับ
มีขายที่ไหน
บิ๊กซีก็มีครับ
บิ๊กซี
ครับแถวร้านอุปกรณ์การดับเพลิงครับ
ถังเท่าไหร่ครับ
นะฮะพันกว่าบาทครับพันพัน
พันกว่า
พันเริ่มต้นก็พันนิดๆนะครับ แล้วแต่เกรดเคมีครับ เกรดเคมียิ่งสูง
ถังใหญ่กว่านี้มีไหม
มีครับ
มีครับ
แล้วจะบริจาคไหมครับ
มีครับ อันเป็นแสน
เล็กกว่านี้ก็มี
เล็กกว่านี้ก็มี
ไม่เมื่อกี้เขาถามว่าถ้าเกิดสารเคมีในนั้นเหลือไม่พอดับไฟ แล้วจะทำยังไงคะหมายถึงในถังอะ
เหลือ
ใช่ไหมคะ
ถ้าหมด
ถ้าหมด
ถ้าหมดแต่ไม่มีละ
ไฟดับ
ถอย หาน้ำนะครับผมบอกได้เลยว่า ถ้าเป็นเพลิงลุกไหม้ประเภทไม้หรืออะไรต่างๆที่มี นะครับการประกอบสมมุติเป็นตู้ตัวนั้นอ่ะมันจะมีหลายชั้น นะครับผมเคยมีตัวนี้มันไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปได้หมดทุกชั้น นะครับท่านอย่าไปฉีดให้หมด ฉีดไม่ให้มันลุกฉีดปุ๊บคอย นะครับเพราะข้างในเนี่ยมันจะมีผงเคมีเหลือฉีดปุ๊บคอย นะครับคอยเพื่อนหาน้ำมาช่วยนะครับไม่ใช่ว่าไปถึง มันจะมีอะไรครับ เท่าทาน มันจะสามารถลุกติดขึ้นมาอีกได้ กับรถยนต์ นะครับบางคันหมดเป็นสิบถังไม่ดับเพราะอะไรครับเพราะในเครื่องของรถยนต์มีซอกมีหลืบนะฮะ ไฟมันจะลุกไหม้ตามซอกตามหลืบไอ้ตัวนี้ นะครับมันคุมได้ที่ได้ผลได้ประโยชน์ที่สุด พื้น พื้นราบ หรือ เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับถ้าเรายืนดับไม่ต้องกดให้หมดดับคือดับที่เปลวเพลิงไม่ให้มันลุกอย่างครูบัสบอกนะครับฉีดปุ๊บ มันดับปุ๊บคอย เดี๋ยวมันก็ลุกอีกนะครับเพราะมันมีเท่าฐานอยู่ข้างใน ครับคอย เรียกให้เพื่อนมาช่วยด้วยนะครับมีข้อสอบที่ว่าเกิดเหตุปุ๊บเรียกให้คนช่วย เขาจะได้เอาน้ำอะไรมาช่วยแล้วก็ไปตัดไฟนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วสารเคมีตัวเนี้ยสามารถแสดงปฏิกิริยาต่อร่างกายไหมเวลาเราสูดกลิ่นเข้า
ก็แค่ระคายเคือง ไม่ไม่ไม่มีโทษมากมาย นะครับโซเดียมไบคาร์บอเนตเขาไปผสมทำปุ๋ยทำอะไรสมมติมันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับกดปุ๊บ ถ้าไม่กดให้หมด อากาศข้างในมันจะออกนะครับอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไปก๊าซไนโตรเจนมันก็จะออก แต่ผงเคมีอยู่เหมือนเดิม นะครับสังเกตง่ายๆถ้า อากาศมันหมดนะครับเข็มสีเหลืองจะตกมาด้านซ้าย นะครับถ้ามันมีใช้ได้เข็มสีเหลืองจะอยู่ในพื้นที่สีเขียว ครับหรือมันเลยสีเขียวมาทางขวาไม่เป็นไรนั่นคือเขาอัด จำนวนมากกว่า ครับ มีอะไรไหมครับ
ถ้าถ้ามันหมดแล้วเราจะไปใส่เพิ่มเนี่ยไปบรรจุใหม่
มีครับ มีตัวแทนจำหน่ายในเมืองมีเยอะครับ
ทางขายแก๊สเขาจึงบอกร้าน
ตัวแทนจำหน่ายในเมืองมีเยอะ
เขาซื้อถัง
ไม่มันมันจะมีป้ายฉลาก
อายุการใช้งานถ้ายังไม่ได้ใช้
โอ้โห
พี่
แล้วแต่เราดูแลครับ
เฮ้ยระวังนะเฮ้ย
แขวนไว้ตากแดด นะครับมันร้อน
ใจกา
เจอหน้าหนาวเป็นความชื้น
ฮ้อนตั้งไหนอ่ะตัวเว้ย
นะครับ ผงเคมีข้างในเป็นก้อนไม่ออก ออกแต่อากาศ
นี่ก็ไม่บอกดอก
นะครับการเก็บรักษาเก็บในที่ร่ม นะครับใช้งานได้สะดวก เมื่อกี้ผมถามถังเคมีมีไหมมีครับอยู่ในในห้องเจ้าอาวาสทุกครับ เอาเวลาไฟไหม้ด้านนอกอะไรบอกอู้ครับ
เสร็จเลย
มีอะไรไหมครับ
มีมี
นะครับติดตั้งให้พอประมาณให้เรายกได้ นะฮะ เจ้าตัวตะอีติดเพ่ ครับติดในระดับสายตาแล้วก็ให้พระ ลูกวัดในวัดสามารถยกหยิบมาใช้ได้การหยิบไปใช้ถ้ามีหลายถังนะครับหนึ่งคนน่าจะเอาไปสองถัง นะครับถ้าไฟมันไม่ดับเอาไปเหลือดีกว่า มันหมด ถ้าเรากลับมาเอาอีกถังหนึ่งไฟมันจะลุกเพิ่มขึ้น ครับมีไหมครับ
ไฟป่าครับ
ไฟฟ้า
ไฟป่า
ไฟป่า ไฟตามีไหม ได้ยิน ไฟป่านะครับไฟป่าถ้าวัดของท่านใกล้กับไฟป่านะฮะวิธีการปฏิบัติครับหนึ่งไม้ตบอย่างครูวัดบอกในห้องนะครับวิธีการตบ ไม่ใช่ตบซ้ำเรื่อยๆไม่ใช่นี่คือการเติมอากาศเข้าไปนะครับทำให้ไฟลุกเพิ่มขึ้นการตบตบแช่ไว้นั่นคืออับอากาศ ขยี้ นะครับ เสร็จแล้วชุดตามหลังมานะฮะจะมีชุดที่คาดและชุดถังน้ำ ถัง ถังพ่นยาครับ ใช้ได้ใส่แต่น้ำถ้าจะให้ดีน้ำตัวนั้นผสมผงซักฟอก นะครับมันจะมีมันจะมีสารเคมีเคลือบตัวเชื้อเพลิงไว้มันจะจุดติดยาก นะครับเข้าแถว พระแถวต่อเรื่องหนึ่งมาเลย พระเข้าแถวตบหนึ่งคนขยี้นะครับเดิน เข้าข้างๆไฟ ห้ามเดินลัดกองไฟครับตบขยี้คนเขี่ยเขี่ยคนฉีดฉีดตบขยี้ไปเรื่อยๆครับมีไหมครับ ไม่มี ก็นะครับ
มันเป็นเนินเขา
เนินเขา ยังไงครับ
เป็นภูเขา เยอะเอาไฟเทแล้ว
แล้วก็วัดอยู่บนเขา วัดอยู่บนเขาแนะนำให้ทำแนวกันไฟครับ ระวังให้ดีระวังที่การลุกลามแบบลูกไฟกระเด็นไปตกเพราะถ้าลมตีเข้าเขามันจะเลาะขึ้นใช่ไหมครับ ลมตีเข้าเขาเลาะขึ้นทำแนะนำให้ทำแนวกันไฟ นะครับแล้วก็ให้อยู่เหนือลม
ทำแนวกันไฟ
ให้อยู่เหนือลมถ้าเป็นภูเขาจะลุกลามได้เร็วมาก
ประกันภัยที่ร้านนี้ก็ได้ประกันภัยแล้ว
มีไหมครับ ทำแนวกันไฟห่างๆก็ได้ครับ